วันนี้นะคะวันนี้เป็นการจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างในวันวาเลนไทน์แล้วก็มีงานโอท็อปตั้งแต่ 11 ถึง 17 งานแต่งงานจบไปแล้ว แต่ว่างานโอท็อปยังมีการแสดงช้างตรงนี้หลังด้านหลังสุด ช่วยมาดูกันด้วยในช่วง 6 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็มาซื้อผ้าไหมด้านนู้นนะคะ ผ้าไหมอยู่ด้านนี้คนสุรินทร์ก็มาให้กำลังใจแม่ค้าด้วย แล้วก็มีร้านค้าที่อยู่หลังสุดนะคะ อยู่หลังสุด นี่ค่ะ หลายร้านค้าเลย ก็เขาขายลูกชิ้นนะคะสำหรับร้านนี้ลูกชิ้นละอองลูกชิ้นหมู ปกติขายก๋วยเตี๋ยวด้วยไหมคะ
ครับผม
เป็นก๋วยเตี๋ยวรถ truck ใช่ไหม food truck ตรงหน้า ทองทารินบอกโอ้จำได้ แล้วก็ปลาส้มไร้ก้างนะคะ จากอำเภอ ขายตลาดเขียว วันเสาร์เนาะแล้วก็ร้านนี้สมพรลาบปกติขายลาบที่ไหนคะ
เสาร์อาทิตย์ตลาดเขียว
อ๋อมะม่วงถุงเท่าไหร่
20ค่ะ
20มะม่วงกินได้ทั้งปีนะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้นะ สมพรลาบ ขนมบ้าบิน คนขายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คนขายบ้าบิน <laughs> ก็มาอุดหนุนหน่อยนะคะ นี่ นะคะ เดินมาหลังสุดเลยค่ะ แล้วก็จะมีวิสาหกิจชุมชนสุรินทร์ต้นแบบผักไฮโดรโปนิก เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาถามคนขายหน่อย เป็นยังไงคะ ผักที่ไม่ต้องใช้น้ำหรือว่าผักไม่ต้องใช้ปุ๋ย หรือผักไม่ต้องทำอะไร บางคนบอกว่าไม่รู้ทำอะไรดีคะ
ไม่ต้องรดน้ำ
ผักไม่ต้องรดน้ำ
ครับไม่ต้องพรวนดิน
ไม่ต้องพรวนดินด้วย ขายถุงเท่าไหร่50 บาท
50 บาทครับ
โอเค
ปลอดสารครับ
ปลอดสารด้วย ทีนี้เรามาฟังเพลงนี้นะคะ เราจะรู้เลยว่าคนฟังอายุประมาณ 55 up นะคะ เพราะว่าใครที่ฟังออสคีรีบูนนี้ต้อง 55 up นะคะ ถูกต้องไหมคะ เราแซวเล่นนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูนะคะ ไข่นกกระทา ลูกชิ้นนะคะ คนขายก็หน้าตาดี ค่าชม 20 บาทนะคะ นี่ค่ะ อยู่หลังสุดด้านหลังนะคะ ช่วยมาอุดหนุนหน่อยนะคะ ขนมลูกชุบ ขนมจีบ จีบหมู นะคะ แล้วก็มีลูกชิ้น แม่ทม หมู ลูกชิ้นกระสัง
เดินให้สุดนะคะ
ค่ะ เดินให้สุดด้านหลังเลยนะคะ ช่วยมาเป็นกำลังใจให้หน่อย ขนมจีนน้ำยาปูนา ก็จะมีอันซอมนะคะ ธนาคารปูนาตำบลลีอันซอมขายเท่าไหร่คะ อันซอม
20
20 เท่านั้นเอง แล้วก็เนี่ยค่ะ
ขนมเปียกปูน
ขนมเปียกปูนแครอทแปลกดีเนาะ
อร่อยค่ะ
น่าสนใจ ทำจากแครอท แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรคะ ไอศครีม ไอศครีมมะพร้าวนะคะ อยู่ด้านหลังสุด แล้วก็ร้านปากหม้อขนมจีบ นะคะ ถ้ามีงานทุกงานแกต้องไปทุกอีเวนต์นะคะ ค่ะ แล้วก็ขายของพี่บัวขาวด้วย ก็จะเป็นน้ำปลาร้า
มันจะมี
ใส่ส้มตำราคาเบาๆ นะคะ มาได้ตรงนี้นะคะ
เหลืออยู่
แล้วก็จะมีร้านขนมไทยที่ขายขนมแบบนี้ราคาเบาๆนะคะ 10 บาท
ยังมันขายแต่วันพุธ
นะคะ ปิ้งกันสดๆแบบนี้นะคะ อยู่ด้านหลังสุดเลยคุณผู้ชมเดินหน่อยนะ กำลังใจแม่ค้าก็จะมีนะคะ ค่ะมาดูกันหน่อยนะ นี่นะคะ ขนม ตาล แล้วก็จะเป็นข้าวหมากนะคะ ข้าวหมากแล้วก็ขนม อะไรเนาะจำไม่ได้แล้ว
ขนมด่าง
ขนมด่างมีคนรู้เองนะว่าข้าวต้มขนมด่างและข้าวไข่เจียวเมนูที่ยากที่สุดในโลกเลยนะคะ
หากินยากด้วย
หากินยากที่สุดในโลกนะคะคนขาย ก็หน้าตาดีที่สุดในโลกอีกอุ้ยเนาะ แล้วก็กาแฟนี่ก็แปลกที่สุดในโลกเพราะว่าเอาจมูกข้าวมา แปรรูปแล้วเพิ่มมูลค่าได้ต้องกดไล่ให้เลยนะคะแล้วก็ร้านนี้นะคะใครชอบทานปลาส้มต้องโอท็อปปลาส้มจากกาบเชิงตำบลด่านนะคะร้านคนนี้เลยนะคะ บอกว่ารับชมจากไกด์แพทนะคะลด 10% นะคะ หรือเปล่าเนาะ <laughs> แล้วก็มาซื้อน้ำนะคะน้ำดื่มอร่อยหลากหลายรสชาติมาได้กันนะคะแล้วก็ ซื้อโซดาแถมโก๊แก่ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวจะไปบอกว่าซอหลีบอกว่าซอหลีน้องแพทอนุญาต ซอหลีบอกว่ายังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ นี่นะคะหมูกรอบขีดละ70 บาท นะคะแล้วก็ลูกชิ้นสมุนไพรมาอุดหนุนหน่อยนะคะมะม่วงปลาหวานมะม่วงถุงละ35 3 กล่อง100ค่ะมะม่วงน่ากินจนเนาะ เพราะว่าแม่ค้าหน้าตาดีนี่เองโอ้ แล้วก็ชานมไข่มุกนะคะช่วยมาซื้อกันหน่อยด้านนี้นะคะตรงที่เป็นจุดจดทะเบียนสมรสนะคะคุณผู้ชมช่วยมาดูแลมาดูนะคะแล้วก็สินค้ากุนเชียง5ดาวอยู่ตรงนี้เลยค่ะชิมฟรีชิมทุกอย่างชิมจนกว่าจะอิ่มคุณตอบบอกว่าชิมจนกว่าจะอิ่มได้เลยนะคะ มาขายถึงข้างในเอาชิมเลยชิมแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นมาด้วยมานะคะ11 ถึง 17 นี้นะคะในวันธรรมดาประมาณสัก5 โมงถึง2 ทุ่มนะคะแล้วก็นี่จะเป็นเนื้อวากิวนะคะเป็น food truck food truck food truck แปลว่ารถเคลื่อนไหวไปตาม อยากไปตรงไหนก็ไปนะคะ ขายไม่เบื่อขายไม่ได้ก็กลับบ้านนะคะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะคะนี่ในบรรยากาศนะคะตรงนี้ค่ะจุดที่เขาจดทะเบียนนะคะช่วยมาซื้อกันหน่อยนะคะแล้วก็มีเวทีกลางช่วงเย็นนะคะช่วงนู้นเป็นผ้าไหมค่ะคลิปนี้ลาแล้วเดี๋ยวพาชมอีกคลิปหนึ่งด้านนี้นะคะสวัสดีค่ะ